คนเราไม่ถึงที่ตายไม่วายชีวาว่า ถึงมีใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัญ หากถึงที่ตายยังไงก็ต้องตายวายชีวัน ไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกยังเสือกตาย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับหนุ่มวัย 35 ปี ที่ดวงดีขับรถบรรทุก 22 ล้อบรรทุกปูนซีเมนต์ฝ่าสายฝน ถนนลื่น ทำให้รถเสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าริมทางขาด2ท่อน ส่วนตัวรถนั้น หัวรถกระเด็นกระดอนออกจากตัวรถ คนขับผู้ขับขี่รถบรรทุกพ่วงปูนซีเมนต์ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข่าวเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 23 มีนาคม 2565 พันตำรวจโทอาทิตย์ สอทา ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรไม้รูด ได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถบรรทุกปูนซีเมนต์เสียหลักพุ่งตกริมถนน ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนสาย 3 บ้านห้วยโสม ส่งผลทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย หลังได้รับแจ้งจึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานจังหวัดตราด ให้รีบครุฑไปตรวจสอบยังที่เกิดเหตุ ถึงที่เกิดเหตุก็พบรถบรรทุกพ่วง 22 ล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาว ได้เสียหลักตกลงไปในร่องริมถนน และไปชนกับเสาไฟฟ้าริมทาง ส่งผลทำให้เสาไฟฟ้านั้นขาด2ท่อน ส่วนสภาพด้านหน้ารถนั้นไม่ต้องพูดถึงครับ พังยับเยินกระจกหน้า แตกกระจัดกระจายส่งผลทำให้ปูนซีเมนต์นั้นตกเกลื่อนอยู่บนพื้นถนน ทราบชื่อคนขับ ชื่อว่านายวัชราอยู่ปานอายุ 35 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 117/1 หมู่ 11 ตำบลกูดน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ตรวจสอบตามร่างกาย พบมีบาดแผลที่ด้านขาขวา เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเร่งให้ความช่วยเหลือ และปฐมพยาบาลในเบื้องต้น ก่อนนำส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคลองใหญ่ จากการสอบถามของเจ้าหน้าที่ นายวัชราผู้ขับขี่รถบรรทุก เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุนั้น ตนได้ขับรถ คันดังกล่าวบรรทุกปูนซีเมนต์ทั้งหมด 32 ตัน เพื่อจะมุ่งหน้าไปส่งที่ประเทศกัมพูชา พอมาถึงที่เกิดเหตุ มีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้ถนนนั้นเปียกลื่น บังคับรถไม่อยู่ ส่งผลทำให้รถเสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจัง จนเสาไฟฟ้านั้นขาด2ท่อน ส่วนตัวรถนั้นตกลงไปอยู่ในร่องระบายน้ำริมถนน เหตุการณ์ในครั้งนี้ตนถือว่าโชคดีที่สุด ที่ทำให้ตนนั้นได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จึงอยากจะขอเตือนผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะ หากเกิดฝนตกถนนลื่นขอให้ขับด้วยความระมัดระวัง เพราะอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเวลา บางทีท่านอาจจะไม่โชคดีเหมือนหนุ่มวัย 35 ปีรายนี้ที่ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ด้วยความปรารถนาดี ภาพข่าวจากวิเชียรม่วงศรีผู้สื่อข่าวจังหวัดตราดรายงาน